สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับมารีสายเผือกแห่ง ABAC นะคะ วันนี้นะคะเป็น EP แรกค่ะ ที่ทุกคนเนี่ยจะได้ทริคและความรู้พิเศษเนี่ยกลับไปบ้านอย่างแน่นอน เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง ทำยังไงเนี่ยถึงจะได้ Intro PR เนี่ย Get A นะคะ และที่สำคัญเลยเนี่ยวันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญค่ะ แขกรับเชิญของเราเนี่ยทั้งสวยที่สำคัญเนี่ยเรียนเก่งมาก พูดขนาดนี้แล้วอยากรู้ใช่ไหมคะว่าเขาคือใคร งั้นพบกับเขากันเลยค่ะ คุณซาชาค่ะ สวัสดีค่ะ คุณซาชา ได้ยินไหมคะ ได้ยินมารีพูดไหมคะ
ดีค่ะได้ยินค่ะ
นี่ค่ะ คนนี้นะคะ คุณซาชาที่เราบอกว่าทั้งเรียนสูงทั้งสวยแล้วก็ทั้งเรียนเก่งนะคะ อันดับแรกเนี่ยให้คุณซาชาแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อซาชานะคะซาชาแตงเจริญค่ะรหัส6211330เรียน CA Major PR ค่ะ
สุดยอดเลยเด็ก 61 เนี่ยยังได้ Intro A ขนาดนี้นี่รุ่นเราคือแบบ อายกันเลยค่ะ <laughs> อายกันเลยทีเดียวนะคะ มารีได้ข่าวว่าคุณซาชาเนี่ยกวาด A พวก Intro เนี่ยรวบเลยรวมถึง Intro PR ด้วย ก็เลยอยากให้คุณซาชาเนี่ยมาลองเล่าประสบการณ์ให้พวกเราฟังหน่อยว่า ตอนที่เรียน Intro PR เนี่ยแบบเรียนเป็นยังไงบ้างแล้วมันเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ตอนเรียน Intro PR นะคะก็แอบเศร้านิดนึงค่ะเพราะมันเป็นช่วงโควิด ช่วงโควิดแรกเลยค่ะก็คือเรียน
ค่ะ
Intro PR คือแค่ครึ่งเทอมครึ่งหลังที่เขาให้จัดบูธคือมันจะมีจัดบูธก็คือไม่ได้จัดก็คือโกรธมาก ใช่คืออยากจัดบูธมาก
ค่ะ
ถ้าแบบในเนื้อหามันไม่ได้ยากมันเป็นเหมือนพื้นฐานที่ทุกคนเหมือนรู้อยู่แล้วว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้คือมันแบบพอเดาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราคิดว่าการที่เรียน Intro PR ค่ะ อาจารย์หรือว่าเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ มีส่วนทำให้เราได้เกรด A ไหมคะ
คิดว่าก็มีส่วนนะคะถ้าอาจารย์สอนดีแล้วก็เหมือนสอนสนุกอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เราเหมือนโฟกัสกับเนื้อหามากขึ้นทำให้เราแบบไม่ต้องยุ่งกับโทรศัพท์ก็มีเขาเรียกอะไรนะ มีความรู้แล้วก็มีความสนุกกับการเรียนไปด้วยแล้วก็เวลามีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแบบคะยั้นคะยอให้เราเรียนมันก็ดีเพราะว่าบางครั้งเราก็แบบมีวอกแวกบ้างไปเล่นโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็บอกว่าเออเนี่ยดูก่อนเพราะมันจะออกสอบ
ค่ะ แหมขอย้อนกลับไปนิดนึงนะคะ ตรงที่เล่าประสบการณ์การเรียน Intro PR ค่ะ มันมีอะไรที่แบบเราเรียนในออนไลน์อะค่ะ แล้วมันยากไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่าจะเป็นเรื่องของทำงานกลุ่มหรือว่าแบบพวก
แบบมีบางเนื้อหา
present อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันยาก เพราะว่าเหมือนการสื่อสารอะไรเงี้ยมันไม่ได้เข้าใจกันหมดแล้วก็เหมือนคนในกลุ่มนี้ก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อน
แล้วคุณซาชาเนี่ยปกติได้เรียนพิเศษเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ได้เรียนเลยค่ะเน้นติวเอง
ติวเองมีทริคยังไงบ้างแบบทำยังไงบ้างคะจะได้แบบเหมือนกับว่าให้เด็กที่เด็กเพื่อนๆหรือว่าคนอื่นๆเนี่ยที่ดูวิดีโอนี้อยู่ค่ะสามารถนำทริคของคุณซาชาเนี่ยไปใช้ได้แล้วก็จะทำให้ได้เกรด A เหมือนคุณซาชาค่ะ
ส่วนตัวของชาคือชาจดเขาเรียกอะไรเลคเชอร์แล้วก็สรุปไว้แล้วก็แบ่งเป็นสีสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำให้มันจำได้ง่ายขึ้นแล้วก็เหมือนกับเวลาใกล้สอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะอ่านคือเราอ่านก่อนหน้านั้นแล้วเราก็ไปติวให้เพื่อนเราก็จะได้เหมือนทวนไปด้วยว่าเออเนื้อหามันเป็นประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยอืม
ค่ะ แล้วแบบปกติเนี่ยมีวิธีการแบบจัดการเวลาของตัวเองยังไงแล้วก็มีวิธียังไงที่ทำให้แบบบางทีเราเรียนออนไลน์แล้วมันเครียดอะไรเงี้ยค่ะมีวิธีจัดการยังไงมีวิธีแบ่งยังไงว่าอ่านหนังสือตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บอกตรงๆเลยค่ะว่าไม่ได้แบ่งเลยก็คือมาอ่านอีกทีก็คือ อีกพรุ่งนี้คือจะสอบอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ
ค่ะ
วัน อื้อหือ
ก็คือเป็นคนฉลาดตั้งแต่ออกมาจากท้องแม่
ใกล้วันสอบแล้วค่อยอ่านอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ขนาดนั้นค่ะ
ก็คือเป็นคนฉลาดออกแล้ว ค่ะแล้วก็อยากฝากอะไรถึงกับคนที่กำลังจะแบบจะเรียน Intro PR ว่าแบบ Intro PR มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะทุกคนก็สามารถได้ A อะไรเงี้ยค่ะอยากฝากอะไรถึงกับ ทุกๆคนที่กำลังดูในช่องอยู่ค่ะ
ก็อยากฝากนะคะว่าเหมือนกับ ทุกอย่างอ่ะมันไม่ได้ยากถ้าเราตั้งใจแล้วเราโฟกัสกับมัน คือเราคือไม่จำเป็นว่าเราต้องถนัดหรือไม่ถนัด แค่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยคือมันโอเคแล้วมัน
ค่ะ
เราโฟกัสกับมันได้จริงๆมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะใน Intro PR
โอเคค่ะขอบคุณคุณซาชามากนะคะสำหรับวันนี้พวกเราเนี่ยได้ทริคกลับไปแบบว่า ก็เยอะพอสมควรสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวยังไงเนี่ยแอบกระซิบบอกเพื่อนๆก่อนว่า EP หน้าเนี่ยอาจจะมีแขกรับเชิญที่แบบเป็นคนที่แบบ ถ้าแบบมาเปิดซูมแล้วเนี่ยเวลาทุกคนเห็นแล้วจะแบบจะต้องร้องซีดมากเพราะว่าเป็นครูที่แบบอยู่ในคณะ PR ที่แบบว่าเด็ดมากเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณซาชามากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ